สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารครับที่มันโคตรใหญ่แจกโคตรเยอะครับได้มาเลยครับ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ครับอีเวนต์นั้นจะมาหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ ซึ่งการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นั้นจะเป็นการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่อจะอัปเดตของเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นั้นคาดว่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิบโมงเช้าของเวลาไทยนะครับ ถ้าหากเป็นบ้านเขานั้นมันคือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ในเกมเขียนว่าวันที่ ยี่สิบหก นะ แต่ถ้าหากเป็นบ้านเราก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ข่าวสารแรกก็คือกาชาใหม่ครับ กาชาของบอนนี่ หก ดาวมาเลยครับ กาชาใหม่มาแล้ว กาชาใหม่รอบนี้ครับ ก็จะมีบอนนี่ หก ดาว หนึ่งตัว แล้วก็จะมีโฮคิน X แล้วก็อาพูซึ่งเป็น ห้า ดาวใหม่อีก สาม ตัวนะครับ กาชาในนั้น rate ออกใบแดงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สอง เท่านะครับ rate ออกใบแดง สอง เท่านะ กาชานี้ก็จะมาในวันที่หลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้ว จนถึงในวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ สามสิบ กันยายน กาชานี้อยู่กันยาวๆ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับ สิ้นเดือนสิงหาจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ กาชาบอนนี่มา สาม ตู้นะครับ ตู้หนึ่งก็คือจะมาหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้วจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ตู้สองมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาจนถึง สามสิบ กันยายน ตู้สามมาในวันที่ สามสิบ สิงหาจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน กาชานี้เปิดครั้งแรก สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สอง สี่ ห้า แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ก็จะได้ใบแดงหรือตัวละครที่เพิ่ม rate ออกหนึ่งตัวนะครับ เปิดครั้งที่สาม หก สิบสาม สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ครับ ได้ใบแดงหนึ่งใบ ซึ่งครั้งนี้นั้นได้ใบแดงหนึ่งใบครับ จะเป็นใบแดงที่อยู่ทั้งเกมนะครับ อาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเก่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ทั้งเกมนะ ใบแดงหนึ่งใบเนี่ย ครั้งที่ สิบ กับ ยี่สิบ ครับ ได้ใบแดงหนึ่งใบ แต่ครั้งที่ สิบ กับ ยี่สิบ นั้นจะเป็นใบแดงครับ ที่มันจะเป็นตัวละครใหม่ๆ เท่านั้นนะครับ ก็ดีกว่าครั้งที่สามเนาะ ครั้งที่ สามสิบ ครับ ก็จะได้บอนนี่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าหากคุณต้องการจะได้บอนนี่แบบการันตีก็เปิดไปเลย สามสิบ ครั้งนะครับ กาชาในนั้นน่าเปิดหรือเปล่า ผมขอแนะนำแบบมองอนาคตเลยว่าไม่น่าเปิดครับ เพราะเดี๋ยวประมาณช่วงสิ้นเดือนกันยายนครับ สิ้นเดือนกันยายนนั้นจะมีกาชาฉลอง เจ็ด ปีของเซิร์ฟเวอร์ Japan มาเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับ ซึ่งกาชานั้น rate ออกใบแดงเยอะกว่านี้แน่นอน และก็จะมี kit ใหม่ lore ใหม่ ลูฟี่ใหม่นะครับ และก็สำคัญครับโรเจอร์ and โอเด้งก็น่าจะมานะครับ กาชาสิ้นเดือนนี้เป็นกาชาฉลอง เจ็ด ปีของเซิร์ฟเวอร์ Japan ที่ดีกว่านี้ มากๆนะครับ แนะนำว่ารอกาชาใหม่สิ้นเดือนกันยาดีกว่านะครับโรเจอร์โอเด้งอาจจะมาด้วยนะ แล้วก็อีเวนต์ครับ อีเวนต์ใหม่ก็จะเป็นด่านของบาโท and คาวาดินะครับ อีเวนต์ใหม่ก็จะมาหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้วจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นั้นก็จะมีการเก็บลูกแก้วเอาไปปลด limit break ด้วย แล้วก็จะมีการเก็บแต้มนะครับ อีเวนต์นี้นั้นเป็นอีเวนต์เก็บแต้มนะครับ เก็บแต้มครบได้ของรางวัลไปเนาะ ของรางวัลก็จะมีพวกตรงพวกตั๋วนะครับ พวกผงพวกเพชรนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้นั้นก็จะมีตัวละครบางตัวที่จะเพิ่มการคูณคะแนนของ drop นะครับ ก็จะมีบอนนี่ครับ บอนนี่หกดาวใหม่จะคูณคะแนนครับ หนึ่งจุดหก เท่า แล้วก็สามตัวห้าดาวใหม่ครับ โฮคิน เอ็ก แล้วก็ไอเจ้าอาภูครับ คูณคะแนนไป หนึ่งจุดสาม เท่า แล้วก็บาโทและคาวานิสใหม่ตัวฟรีนะครับ คูณคะแนนไป หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับ นอกนั้นก็คูณคะแนนไป หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเนาะ ประมาณนี้ครับ เป็นอีเวนต์เก็บแต้มปกติทั่วไปเนาะ อีเวนต์เก็บแต้มครับ บาโท and คาวานิสครับ และก็ข่าวสารของอีเวนต์ใหญ่ครับที่มันใหญ่จริงๆนะครับ อันแรกก็คือกาชาฟรีครับ กาชาฟรีมาแล้ว ซึ่งกาชาฟรีรอบนี้ครับเป็นกาชาฟรีที่จะได้ตัวละครฟรีๆทั้งหมดก็คือประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ หมายความว่าเราสามารถเปิดกาชาฟรีนั้นได้ถึง สิบ ครั้งนะครับ กาชาฟรี สิบ ครั้ง หนึ่งร้อย ตัวมาแล้วครับ โคตรแจ่มโคตรดีครับ ซึ่งกาชาฟรีนั้นจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งก็คือจะมาในวันที่ แปด กันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ แปด ถึง สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เปิดได้ เก้า วันวันละหนึ่งครั้งนะ เก้า วันวันละหนึ่งครั้งก็ทั้งหมดก็คือประมาณ เก้าสิบ ตัวนะครับ แล้วก็อีกช่วงสองครับ ช่วงสองนั้นจะมาในวันที่ สิบสอง กันยายนถึงวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ สิบสอง กันยาถึง สิบสาม ตุลา ซึ่งกาชานี้นั้นเป็นกาชาที่เขาบอกว่า จะมีโอกาสครับที่จะออกเป็นซุปเปอร์ซูโก ซุปเปอร์ซูโกจากที่เข้าใจก็คือจะเป็นพวกใบแดงที่เป็นตัวละครใบแดงอ่า limited พวกอเอเนลของ พี วี พี เบสกลุ่มซันจิ and พุดดิ้งประมาณนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ออกที่เป็นซุปเปอร์ซูโกด้วยนะครับ ก็เป็นกาชาฟรีที่ดีมากๆครับ กาชาฟรี สิบ วันนะครับ โคตรแจ่มโคตรดีครับ แล้วก็หวยครับ อันนี้คือหวยนะครับ ผมขออธิบายง่ายๆก็คือ อันแรกครับ ให้คุณลงอีเวนต์ของบาโทแอนคาวันดิสวันละสิบรอบ พอลงครบสิบรอบได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ได้หนึ่งสิทธิ์นะ ซึ่งสิทธิ์นั้นคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะลุ้นรางวัลหวยครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือได้ไปเลยหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆ รางวัลสองก็คือได้ไปห้าสิบเพชร รางวัลสามก็คือได้ไปห้าเพชรนะครับ มันเป็นหวยนะ โชคดีก็ได้ โชคร้ายก็ไม่ได้เนาะ และอันนี้ก็คือ login ครับ แค่คุณ login ก็ได้สิทธิ์นะครับ login หนึ่งวันได้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ login สองวันได้สิทธิ์สองสิทธิ์นะครับ ซึ่งสิทธิ์นั้นรางวัลที่หนึ่งก็คือได้ไปเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดนะครับ ได้เพชรเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดนะ ก็ง่ายๆกันมันคือหวยเนาะ หวยลุ้นเพชร โชคดีก็ได้หวย โชคร้ายก็โดนหวยกินนะครับ <laughs> ง่ายๆหวยเนาะ แล้วก็เนื้อครับ เนื้อแล้วก็เพชรนั้นในหอยทากครับ ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกเพิ่มขึ้นนะครับ เนื้อเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพชรเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อนั้นจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันที่ เจ็ด กันยาถึงวันที่ ยี่สิบ กันยานะครับ ส่วนเพชรเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มในวันที่ ยี่สิบ กันยาถึงวันที่ สามสิบ กันยานะครับ ต่อไปก็คือเป็น login bonus นะครับ ตั้งแต่หลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ถึงวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ ก็ login ได้พวกลอชอปเปอร์ได้ลูฟี่ได้พงด้วยเพชรได้ตัวแดงนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีนะ แจกค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เรือเทพครับ เรือเทพกลับมาแล้วครับ เรือเทพก็คือเป็นเรือพิเศษนะครับ ที่สามารถใช้ได้แค่ช่วงของอีเวนต์นี้เท่านั้น หลังจากนี้นั้นเรือเทพก็จะกลายเป็นเรือกากๆทั่วไปนะครับ เรือเทพครับก็จะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งครับในวันที่ แปด กันยาถึงวันที่ สิบสอง กันยา สามารถเพิ่มพลังทุกตัวครับ หนึ่งจุดห้า เท่า เพิ่ม drop เงิน เพิ่มเวล เพิ่มขึ้น สาม เท่านะครับ ช่วงสอง ช่วงวันที่ สิบสอง กันยาถึงวันที่ สิบเก้า กันยาครับ ก็จะเพิ่มพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าทุกตัว เพิ่มเงิน เพิ่มเวล สาม เท่า ทำให้เวลาของไม้ตายไวขึ้นครับ เต็ม max เลย พอเริ่มเกมมานะครับ พอเริ่มเกมมาปุ๊บ เวลาของไม้ตายจะเต็ม max ทุกตัวนะครับ เรือเทพนะ ช่วงสองนะครับ ช่วงสามก็คือจะมาในวันที่ อ่า สิบเก้า ครับ สิบเก้า กันยาถึงวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ สิบเก้า กันยาถึง สิบสาม ตุลา เรือเทพจะเพิ่มพลังทุกตัวครับ หนึ่งจุดห้า เท่า เวลาของไม้ตายไวขึ้น ห้า turn drop เงิน drop เวลครับ เพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับ ประมาณนี้เนาะ เรือเทพครับ แล้วก็อัพ skill ไม้ตายติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลยครับ อันเนี้ยมันดีมากๆ ว้าวมากๆครับ อัพ skill ไม้ตายติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมาในวันที่ สิบสอง กันยายนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนเท่านั้นนะครับ สิบสอง ถึง สิบห้า นี่นะ มาแล้วครับ อัพไม้ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันเนี้ยอะไรที่ดีมากๆครับ โคตรดีมากๆครับ ผมแนะนำว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นที่กำลังปั้นตัวละครฟรีๆนั้น แนะนำว่าไปฟาร์มตัวละครฟรีๆมาทุกตัว ตัวละ สิบห้า ตัวนะครับ สิบห้า ตัวพอนะ เพราะมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง คุณไม่ต้องห่วงว่าจะอัพ skill ไม้ตายไม่ติด คุณฟาร์มมาแค่ สิบห้า ตัว ยี่สิบ ตัวก็พอ คุณกินไปเลย มันติดแน่นอนครับ ในวันที่ สิบสอง กันยาถึงวันที่ สิบห้า กันยานะครับ เน้นย้ำเลย แล้วก็โอเคหมดเลยครับ ต่อไปคือ quest ของชอปเปอร์นะครับ ซึ่ง quest ชอปเปอร์นี้เป็น quest ชอปเปอร์ที่มัน spoil อีเวนต์ล่วงหน้านะครับ ผมขอพูดง่ายๆก็คือมันมาหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดมาแล้วถึงวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ อีเวนต์แรกก็คือให้ลงด่านอีเวนต์ที่มาช่วงนั้นครับ กี่รอบนะ สามสิบ รอบ ลงโหมดของ Pirate Rumble แปดสิบ รอบนะครับ ลงโหมดของ Treasure Map ครับ Treasure Map ของเดือนนี้นั้นก็จะมาในวันที่ สิบเก้า นะครับ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ Treasure Map จะมานะ ลง Treasure Map สามสิบ รอบนะครับ แล้วก็คิสึนะ ลงคิสึนะ สามสิบ รอบ ซึ่งคิสึนะรอบนี้นั้นก็จะมาในวันที่ ยี่สิบหก กันยา ถึงวันที่ สามสิบ กันยานะครับ เป็นแค่อีเวนต์ลงด่านปกติทั่วไปเนาะ ง่ายๆครับ และอันนี้ ใบแดง สิบเอ็ด ใบ อันเนี้ยมันเป็นอีเวนท์ที่ไม่น่าจะมาช่วงนี้ มันเป็นอีเวนท์ที่บอกล่วงหน้านะครับ เพราะอีเวนต์นี้นั้นมันเขียนว่าจะมาหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แล้วจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า มันอยู่กันยาวๆครับ ตั้งแต่ช่วงนี้สิงหาจนถึงมกราคมปีหน้าวันที่หนึ่งนะครับ อยู่กันโคตรยาวเลย ซึ่งจะมีกาชาฟรีครับ กาชาฟรีจะแบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกเป็นกาชาฟรีปกติทั่วไป ช่วงสองก็คือเป็นกาชาฟรีที่มันจะการันตีใบแดง สิบเอ็ด ใบ ใบแดง สิบเอ็ด ใบ อันนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ที่เป็นกาชาฟรีนะ มันแจกกาชาฟรีใบแดง สิบเอ็ด ใบ โคตรหวานมากๆ ซึ่งเอ่อกาชาฟรีอันนี้นั้นจะได้ใบแดงครับ ตั้งแต่ตัวละครของเอ่อไอ้เจ้าเพลนาแอมีฮอคจนถึงตัวละครในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ไม่รวมบอนนี่นะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นพวกเอ่อหนวดดำสองพลัง มาเจแลนวีสอง แล้วก็โมเลียซุปเปอร์ไทยนะครับ ซึ่งกาชาฟรีใบแดงนั้นไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ไม่บอกนะครับว่าจะมาตอนไหน แต่จะมาช่วงของช่วงเนี้ยจนถึงวันที่หนึ่งมกรานะครับ แล้วก็ quest ของชอปเปอร์นะครับก็จะมีการเพิ่มของรางวัลเพิ่มขึ้นนะครับ คือไออีเวนต์เนี้ยมันไม่ได้บอกเวลาอย่างแน่ชัดนะครับยังไม่มีเวลาแบบแน่ชัดเจนนะครับแต่บอกแค่ว่ามาช่วงนี้จนถึงวันที่หนึ่งมกราเนาะ ซึ่งผมคาดว่าอีเวนต์นี้นั้นจะเป็นอีเวนต์การแข่งขันนะครับ เพราะได้ข่าวว่าเดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยประมาณธันวา ธันวามันจะมีการแข่งขันระหว่างสองเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ global กับ Japan เป็นการแข่งขันกัน ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นรางวัลนะครับอาจจะเป็นรางวัลของการแข่งขันก็ได้ละมั้งไม่รู้สิเขาไม่ได้บอกแน่ชัดเนาะแต่ก็แน่ๆครับแน่ๆก็คือมันมาแน่ๆกาชาฟรีแบบการันตีใบแดง สิบเอ็ดใบเนี่ยมันมาแน่ๆสุดยอดนะ <laughs> กาชาฟรีอย่างเงี้ย แล้วก็ปราสาทสีขาวครับปราสาทสีขาวจะมีการเพิ่มบอสเพิ่มขึ้นมาสี่ตัวนะครับก็จะเป็น X อ๋อแล้วก็คามาโซ แฟงกี้วาโนะแล้วก็โซคิงวาโนะนะครับเพิ่มมาสี่ตัวเนาะหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ ส่วนร้านค้าแห่งความเกลือของเดือนนี้นั้น โอ้แม่จ้าโคตรเยอะเลยครับโอ้โหโคตรเยอะเลยเว้ย ร้านค้าแห่งความเกลือเดือนนี้นั้นมาโคตรเยอะนะครับแล้วก็มีไคโดไคโดมังกรเขียวมานะครับ ใครที่รอไคโดอยู่มาแล้วเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำรีวิวไอ้เจ้าร้านค้าเนี้ยลงไปในกลุ่มให้นะครับ ข่าวสารของวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นกาชาใหม่กาชาฟรี อัปเกรด skill ร้อยเปอร์เซ็นต์คือค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ